ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้พ่อหนูด้วยนะคะ
ครับมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น หอยนางรมนะครับ ทอดกรอบนะครับ อันนี้เป็นซีfood ทอดกรอบ สวัสดีครับชิ้นชวนกินครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนเจริญนครนะครับ เราจะมากินของอร่อยๆกันที่ร้านนี้นะครับ ชื่อร้านนะครับเฮงหอยทอดชาวเลกระทะยักษ์นะครับ ร้านนี้อยู่ระหว่าง ซอยเจริญนคร 17 นะครับ ตรงโน้นคือเจริญนคร 17 นะครับ แล้วก็ ตรงโน้นคือเจริญนครนะครับ 19 นะครับ ร้านนี้อยู่ตรงป้ายรถเมล์เลยนะครับ ตรงนี้มีของน่าสนใจร้านอาหารน่ากินหลายร้านเลยนะครับ ตรงนั้นเห็นมีก็ชื่อร้านอะไร ตีอ้วนปอปลา มีอินเดีย food นะครับ แล้วก็มี ตีอ้วนเกี๊ยวซ่านะครับ แต่วันนี้ตั้งใจมาอยู่แล้วจะมากินหอยทอดนะครับร้านนี้ ครับไปกันเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วรอ
ได้ยังรอเดือด
จ่ายไม่ก่อนเลย โอ้ย
เอาตัวนะเว้ยเอาตัว ตาให้หน่อยนะครับ
ที่สั่งไปก่อน เอาทะเลกรอบที่หนึ่งเดี๋ยวมาเอา
ครับผม
เนี่ยที่ไหนครับผม ทะเล
เดี๋ยวจะเอาโหลเซ่เนี่ยเซ่เนี่ยมองไหน อันนี้เหรอ เอามันขึ้นมาเนี่ย ใช่ครับ นี่แต่แล้วนะ หอยนางรมก่อนพอแล้ว หอยทอดมีสองจานครับ เรียนหนึ่งก่อนลูกค่อยต่อจาน อันนี้หนึ่งก่อนหนึ่งจาน มีไก่ไม่นานกินมันเยอะเหรอ เรากินเฉยเราทำไม่ได้เฉย
ติดป่าไม่ได้เลย
ก็ ราคาอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ออลั๊ว100 120นะครับ ปลากระพงทอดกรอบ ซีฟู้ดราดชีสเยิ้มนะครับ เนื้อปูทอดกรอบ ฝั่งนี้ก็เป็นผัดไทยนะครับ
ตอนแรก
<laughs>
ดูแบบกลางคืนเลยฮะ
ที่สั่งไปนะครับเป็นหอยนางรมทอดกรอบ1จานแล้วก็เป็น ซีฟู้ดทอดกรอบอีก1จานครับ ธรรมดา70นะครับ พิเศษ90สั่งไปเป็นธรรมดา ร้านเขาเป็นห้องแอร์นะครับ เปิด 9:30 นเช้านะครับปิด 4 ทุ่มครึ่งนี่ก็เวลาประมาณจะ 2 ทุ่มละคนยังเต็มร้านอยู่เลย
แล้วคู่กับนรก
ครับ
หอยกับหอยนางรมเอ้ยซีฟู้ดกับหอยนางรม
ซีครับซีฟู้ดกับหอยนางรม ครับมาแล้วนะครับอันนี้เป็น หอยนางรมนะครับทอดกรอบนะครับ อันนี้เป็นซีฟู้ดทอดกรอบ แป้งเขาบาง บางกรอบนะครับ แป้งเขาก็มีรสชาตินะครับไม่ได้กรอบ แบบ จืดอะไรแบบนั้น ชิมแป้งเปล่าๆไป
มี กระเจี๊ยบ ชาดำเย็นโอ๊กหนึ่ง แกง หอยทอดจานหนึ่ง
รสชาติใช้ได้นะอร่อย ซีฟู้ดเขาก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกมี หอยนางรมมีหอยแมงภู่แล้วก็มีปูอัด
ที่ขอนี่คือขอปฏิเสธ
ขอได้ซีขอได้เสร็จ
ทำไมไม่กุ้ง ของทะเลเขาก็สดใช้ได้นะครับ ครับมาต่อกัน อันนี้เป็นหอยนางรมนะครับ จริงๆแล้วร้านเนี้ยนะครับ จะมากินตั้งแต่เมื่อวานละ ขับรถออกจากบ้านมาพุ่งเป้ามาที่นี่แหละ พอมาถึง ปรากฏว่า ลืมเอากล้องมานะครับ ก็เลยหมดอารมณ์กลับบ้านเลย เลยมาวันนี้แทน ร้านนี้ผมว่าจุดเด่นเขาเนี่ยอยู่ที่แป้ง แป้งเขาจะบางกรอบนะครับ แต่ซอสที่ราดเนี่ย ก็ทั่วไปนะครับ ไม่ได้แตกต่างกับเจ้าอื่น แต่เขามีเมนูแบบ ใส่ชีสด้วยนะ เป็นทะเลชีส แต่ว่า ไม่ได้อยากกินชีสนะ อยากกินแบบเดิมๆนี่แหละ ครับก็คิดตังค์แล้วนะครับ ก็ หอยนางรมทอด70นะครับซีฟู้ดทอด70แล้วก็น้ำเก๊กฮวย15 บาทรวมเป็น155 บาทนะครับ ครับก็โอเคนะครับร้านนี้ถือว่ารสชาติอร่อยใช้ได้นะครับ ที่เด็ดอยู่ที่แป้งนะครับเวลาทอดมันบางกรอบนะครับ แต่ถ้าเป็น ใช่หอยนางรมเนี่ย มันก็จะไม่กรอบเท่าไหร่มันก็จะออกแฉะๆหน่อยก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ถ้ายิ่งสั่งเป็นออลั๊วเลยนะแป้งมันก็จะเนืดๆคล้ายๆออส่วนนะครับจะไม่แห้งไม่กรอบ นะครับแต่ที่สั่งมา2อย่างเนี่ย2เมนูเนี่ยรสชาติก็ใช้ได้อร่อย นะครับแต่ซอสเขาก็ทั่วๆไปนะครับซอสราดนะทั่วๆไปคล้ายๆซอสพริกอะไรแบบนี้ นะครับก็โอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมากินกันดูนะครับ ชื่อร้านนะครับเฮงหอยทอดชาวเลนะครับร้านนี้อยู่ระหว่าง ซอยเจริญนคร17นะครับกับ19นะครับอยู่ตรงกลางนะครับแถวนี้มีของกินหลายหลายร้านเลยเท่าที่มองเมื่อกี้เนี่ยนะครับน่าสนใจหลายร้านเลย ครับก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับชิ้นชวนกิน สวัสดีครับ